สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะนุ่มนิ่มกินกะเที่ยวนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินเล่นงานสานสัมพันธ์ไทยไต้หวันนะคะ งานเขาก็จะจัดที่สมาคมไต้หวันจังหวัดสมุทรปราการนะคะ งานก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ วัน สิบสี่ คืนเลยนะคะ เพื่อนๆ ท่านไหนอยู่ใกล้ๆก็แวะไปเที่ยวกันได้นะคะ เขาก็จะมีของกินของใช้เยอะแยะเลยนะคะ มาจากร้านชื่อดังใน TikTok Social นะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะ แถมอร่อยด้วยนะคะ อย่างขนมปังเวอร์นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาท สี่แถมหนึ่งเลยนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านเจ้าดังนะคะ เจ้าประจำทุกงานเลย ไก่เกาหลีนะคะ ชิ้นละ สิบ บาทเองนะคะ ร้านนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ เราการันตีเลยนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาชิมแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศพาไปเที่ยวงานกันบ้างนะคะ ผัดไทยผัดหมี่นะคะ ยี่สิบ บาทเองนะคะ หนึ่งกล่องเขาให้เยอะมากเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะออกหวานนำนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ร้านนี้ได้เลยนะคะ สปาเกตตี้ก็มีนะคะ โรตีสายไหมชุดละ สี่สิบ บาท สามชุดร้อยนะคะ ไม่ต้องไปถึงอยุธยาก็มีนะคะ ไส้กรอกทอดนะคะ อ่องมันปูนะคะ ใครอยากลองชิมมาได้นะคะเพื่อนๆ งานเขาก็ยังมีกันอีกหลายวันเลยนะคะ ลูกชิ้นไม้ละ สิบ บาทเองนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ หมูย่างเกาหลีเริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า ร้อยเก้า ร้อยหกสิบเก้า นะคะเพื่อนๆ ใครจะสนใจชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ ก็จัดไปเลยนะคะ หมูกรอบเชฟเวิร์ดนะคะ ก็มานะคะ หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนสรวี ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของเราเลยนะคะ อร่อยถือว่าใช้ได้เลยนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะคะ ข้าวเกรียบก็มานะคะ ใครสนใจชอบข้าวเกรียบรสชาติต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นปลาหมึกนะคะ อย่างราชาปลาหมึกร้านนี้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ น้ำผึ้งมะนาวแก้วละ ยี่สิบ บาทนะคะ เดินเหนื่อยๆนะ ปลาหมึกก็มีนะคะ ไม้ละ ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาทเองนะคะ ราคาไม่แพง หรือว่าจะเป็นสายแมลงทอดก็มีนะคะ น้ำส้มคั้นแก้วละ ยี่สิบ บาท หรือว่าจะเป็นขนมหม้อแกง ขนมกะละแมนะคะ เป็นขนมหวานเมืองเพชรนะคะ จบคลิปนี้แล้วก็ยังมาทันนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆนะ อย่าลืมนะคะ งานนี้แนะนำนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ